มาดูวิธีการถอดกัน วิธีการถอดสิ่งสำคัญในการถอดเลยคือ ห้ามมีการถอด tray จากด้านนอกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ Attachment จะหลุด สอง คือเราจะเจ็บเล็บด้วย วิธีที่หมอจะให้ถอดมันมี step อยู่แค่ สองสาม step ง่ายๆ หนึ่ง คือเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ หรือนิ้วไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าถนัดมาเกี่ยวด้านในตรงนี้ step ที่หนึ่งคือ ดึงขึ้นดันออก อย่างนี้ ดึงขึ้นดันออก โอเคไหมครับ step ที่สองใช้นิ้วเดิมนะ หมอจะให้ swing tray แบบนี้สวิงแบบนี้ ไม่ดึงขึ้นอย่างนี้นะ มันจะไม่ออกให้สวิงมาข้างหน้าอย่างนี้ ข้างนี้ยังล็อกอยู่ ก็มาทำแบบเดียวกัน คือดึงขึ้นดันออกข้างนี้ปึ๊บมันก็จะหลุด ถ้ายังไม่หลุดก็สวิงเหมือนเดิม โอเคไหมครับอ่ะฟันบน หลักการเดียวกัน ดึงลงดันออกอย่างนี้นะดึงลงดันออกเห็นไหมครับ แล้วก็สวิง ไม่ต้องกลัว tray หักนะ สวิงเนี่ยสมมติยังล็อกอยู่ใช่ไหมครับ อย่าไปกระชากออกนะ ดึงลงดันออกอีกข้างหนึ่งถือว่าหลุดเรียบร้อย